โอเคครับเราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน ตัวนี้เป็นสูตรนะครับเดี๋ยวส่งแบบเครื่อง เดี๋ยวเอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับเดี๋ยวจัดส่งให้อีกทีหนึ่ง ส่งเป็นลิงก์ให้ตอนจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ พลาสติกต่างๆพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ ส่วนกระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะค่อนข้างยากครับทางด้านหน้าทางร้านแกะไว้ให้แล้ว มาดูการทำงานของมอเตอร์มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบ ไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับเสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับแดงบวกดำลบ เวลาเสียบใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับถ้าไม่ใช้งานแบตเตอรี่สายตัวนี้ก็ไม่ต้องเสียบเก็บเอาไว้ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคลิปที่แบตเตอรี่แดงคลิปขั้วบวกดำคลิปขั้วลบใช้แบต12 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วเด็ดขาดถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้ตรงกลางคือปิดโยกมาขวามือตัวนี้220 โวลต์เป็นระบบไฟบ้านครับ mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนไม้ตรงกัน มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ครับ ตรงกลางปิดโยกมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานได้ระบบแบตเตอรี่ ถ้าเราไม่ใช้แบต ทำให้ดูว่า สายเราตัวนี้เราก็ไม่ต้องเสียบเก็บเอาไว้สำรองเราเสียบเฉพาะสายตัวนี้ตัวเดียวโยกมาฝั่งซ้ายมือเครื่องก็แค่ไม่ทำงานนะครับเราก็โยกกลับไปในส่วนของ ไฟบ้าน การล้างทำความสะอาดนะครับดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาตัวนี้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับห้ามล้างน้ำ ตัวชุดมอเตอร์เป็นระบบไฟทางร้านรับประกันชุดมอเตอร์ให้1ปีมีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องนะครับยกล้างน้ำได้เลย ในส่วนของหม้อสแตนเลส ตัวนี้กับหัวแก๊สสแตนเลสอันนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดทำความสะอาดได้เลยครับส่วนตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอแล้ว หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นหัวเล็กแรงดันสูงห้ามใช้นะครับตัวหัว แรงดันต่ำทางร้านไม่ได้แถมให้นะครับหาซื้อได้ตามแก๊สร้านแก๊สทั่วไปเลย มาดูการใช้งาน ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดนะครับเวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราสามารถไปโดนได้ตัวนี้ก็ไม่ต้องสนใจแต่ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ การเปิดคือกดแล้วก็บิด เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับเรามาดูกันว่า กรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด เห็นไหมว่าเปลวไฟเปลี่ยนสีแล้วเป็นไฟลอยๆสีส้มแบบนี้เลย ปรับให้ช่องอากาศเปิดสุดได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ครับ ความแรงไฟในการใช้นะครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับเน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ มาดู ไฟตรงกลางไม่ออกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องตกใจ โอเคครับ